สวัสดีครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับก็เป็นร้านล้อแม็กมือสองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับเจ้ารถคันนี้นะครับ Honda City นะครับผมก็คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของรถนะครับขอเชิญพี่นกนะครับพี่นกป่าโคนะครับท่านนี้นะครับพี่นกป่าโคนะครับมาเข้าร่วมเฟรมมาเรานะครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับนกปลาโคครับผมสวัสดีครับ
ก็ขออนุญาตก็ผมจะสอบถามพี่นกหน่อยนะครับผมก็รถคันนี้นะครับพี่ได้ทำอะไรกับมาบ้างนะครับรถคันนี้นะครับ
ครับ
คันนี้นะ
ก็ ล้อ17กว้าง8ออฟ35
เป็นล้อ
ช่วงล่างก็ระบบถุงลมจากเบลลักลี่ช็อปครับผม
คันนี้นะครับเป็นล้อขอบ
ครับผม
17 กว้าง 8 นะครับ ออฟ 35 นะครับเป็นงานเวลา S1 นะครับงาน auto option นะครับผมก็คันนี้แล้วก็เป็นระบบถุงลมนะครับจากเบลนะครับถุงลมจากเบลนะครับก็คันนี้สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะ
ครับผม ถุงลม เบา ขอผลงานจากเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ
ก็ล้อแม็กครับจากเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้ใช้งานประมาณกี่ปีแล้วครับล้อแม็ก
ครับผม โอ้ 3 ปีแล้วครับเนี่ยคันนี้ใส่มา3 ปีแล้ว
ล้อแม็กชุดนี้ใช้งานมาประมาณ3 ปีแล้วนะครับก็ยังใช้งานสวยงามเหมือนเดิมนะครับก็ฝากติดตามรถคันนี้ด้วยนะครับพี่นกป่าโคนะครับผมพี่นกป่าโคนะครับในอยุธยานะครับใครพบเจอก็ทักทายสอบถามได้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับครับ ครับผม ครับ
Honda ของพี่นกนะครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สรุปให้สั้นๆนะครับผมรถคันนี้นะครับเป็นรถของพี่นกป่าโคหรือพี่นกยุทธยานะครับคันนี้นะครับล้อแม็กนะครับ จัดกับผมนะครับเป็นล้อ S1 นะครับขอบ 17 กว้าง 8 ออฟ 35 นะครับสีทองนะครับขอบเงานะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็รัดด้วยยางนันกังนะครับ195 40นะครับ17นะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับ เป็นระบบถุงลมนะครับจากเบ้าระยองนะครับผมก็สวยๆตามรูปนี้เลยนะครับผม สวยงามมากนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบรถสวยๆโลเตี้ยๆแบบนี้นะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับฝากติดตามพี่นกป่าโคหรือพี่นกยุทธยาด้วยนะครับ detail ล้อแม็กประมาณนี้นะครับกับเจ้าซิตี้นะครับใครที่ ชอบแนวนี้นะครับติดต่อสอบถามมาทางร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินเราได้เลยครับเรายินดีให้บริการครับผม